บ่ดีคันสีเสียเบอร์ดีนะมัน
พิธีสู่ขวัญทหารใหม่พี่น้อง
เศร้าเศร้าเขาทำพิธี
สีเลนะสุปฏิยันติเด้เนาะ
สีดี
สีเลนะโภคสัมปทา
อันใดเขาก็เอาสีขึ้นก่อนนั่นละ
สีขึ้นก่อนตัว
จัดงานหน่อยๆพี่น้อง
มันเป็นสีสอเสือได้ สีสอสลา มันจะดี
สีซอเสือมันจะดีสีซอเสือ
สีสอเสือบรี
ไก่มันดื้อ
เอาใหม่ว่าอันหนึ่งโกงขนาดก็คือใหม่แม่ยายโกงก็อันหนึ่ง
ธารวิตเมยกาคันทัปปานาคา เตตันตาสันติเกยังมุนิวจนังตาทาวเมสุนันโต สาธุสาธุคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทพรให้แก่ข้าพระพุทธเจ้า ในวันนี้ขออาราธนานิมนต์พระเทวาธิราชเจ้าทั้งหลายจงลงมาชุมนุมในที่บายศรีสู่ขวัญของนายกิตติดาบุญลอยเรียกว่าอะไร
แมนแมน
ทุกคนจำไปแต่ผมได้ขอมัน
ไม่อันนี้แหละยาย
หรือบ้านเฮาเอิ่นว่าเอิ่นขวัญ เป็นอย่างจังว่าเอิ่นขวัญ ที่แท้จริงแล้วก็อยากให้ บุตรและกุมารของเฮามีความภูมิใจในปากภูมิใจในเอาปีเอาหนองเอาปูยาตายาย มาผูกคอต่อแขนมาเอิ่นขวัญให้ เพื่อที่ ให้โต้นมีใจมั่นมุ่งมั่นนะอีกต่อไป แล้วก็มี ใจที่ว่า พ่อแม่พี่ป้านาอาก็ได้มาทำพิธีบ่จับถือกระตะเหลียววันที่หนึ่งเนาะ อันแนวนี้เราโอ้คือว่าล่ะ มันต้องถืออยู่แล้ว ก็ตั้งอกตั้งใจ เนาะ สัตตะสาธุสาธุอุกาสาข้าพเจ้าขอนมัสการพระพุทธคุณนางพระธรรมคุณนางพระสังฆคุณนางพระศรีรัตนตรัยแก้วและครูอาจารย์ เตชะบรมโพธิสมภารวอยู่เหนือเกียรติเก้าแห่งข้าพระพุทธเจ้าจะได้ตั้งนมัสการเชิญพระพุทธองค์ ทรงพระสูตรพระวินัยพระอภิธรรม พระกรรมฐานพระธรรมาบูรณ์ทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์จบทั้งพระไตรปิฎกพระมหาชนกพระมหาโอสถพระโพธิสัตว์พระพุทธสีหิงพระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาล จงมีแก่ท้าวพญาเสนาและอำมาตย์ราชกุมารทั้งสุขสำราญ ตราบต่อเท่าเทียราคา ทั้งภรรยาและลูกเต้า ขอให้ได้เป็นเจ้า เป็นใหญ่กว่าเพิ่นทั้งหลาย จงสำบายยืนยาวล้ำเลิศ ข้าแก้วเกิดกลางห้อง หังลีพ้นเหลี่ยมไปหน่อย อย่าขาดคอยจากชีวัง ขอให้อายุยาวบ่น้อย ขอให้ได้หอดหอย คอยควบน้ำนาน ฝูงหมู่ศัตรูมาร อย่ามาบังเบียดได้ ขอให้พระแก่นไทยมรตัดทองสรัญญาณ จงลงมาโฮมขวัญ นายจิตสดาบุญลอย เจ้าให้ได้ใหญ่สูง จงลงมาจองเอาขวัญ นายจิตสดาบุญลอย ในมื้อนี้วันนี้วันศีลสีมื้อนี้แม่นมื้อดี สีสีมื้อนี้แม่นมื้อมัน มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าก้อนผาแอ่น มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าแผ่นผาจวงผาจัน มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าเครือเขาไกรลาส มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าอากาศสุนตะวัน มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าพระจันทร์ใสส่องแจ้ง มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าเขากวางเดือนสี่ มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าเสาเกี้ยวพญาแถน และพญาพรหมอยู่ฟากฟ้า มื้อนี้หมอสง่าหมอเฒ่าว่ามื้อแข็ง วันนี้แม่นวันดี วันดีที่อมุตตะโชค จิตติโย ความมังคลา เพิ่นจะไปอาราธนาอาจารย์ผู้ฉลาด มานั่งอาจคุณขวัญเกินขันขึ้นเสมอจอมปราสาท คุณขวัญขึ้นเสมอหาดวังวน มื้อนี้แม่นมื้อสัน วันนี้แม่นวันดี วันดิถีอมุตตะโชค โตกอันนี้แม่นโตกไม้จันทน์ ขันอันนี้แม่นขันไม้แก้ว คุณนางเพิ่นตกแต่งแล้วจึงได้โยมาเอิ้นเฮียกเอาขวัญ วันนี้แม่นวันดี ข้อยจึงสู่ขวัญแก้วกูเกิดกลางเมือง พระบุญเฮืองงามยิ่งย้อย พระบุญเฮืองงามยิ่งย้อยทั้งหนุ่มน้อยและปานกลาง
มือกลอง
ทั้งสาวห้ามและเฒ่าแก่ ทั้งพ่อแม่ของลูกเต้านารี ทั้งเศรษฐีและถ้วยข้า ถ้วนหน้าหมู่ชาวเมือง พระบุญเฮืองงามเลิศฟ้า ขึ้นขี่คอม้าแก้วมาเอิ้นเฮียกเอาขวัญมาพลันพร่ำพร้อม เฒ่าแก่มานั่งล้อมเจ้าอยู่สวนร้อน สวนร้อนขอวิงวอนก้มกราบไหว้ พระแก่นไท้เจ้าผู้มีบุญมาซอยคุณซอยยอขวัญหลานเจ้าเด้อ ข้อยจักเชิญเอานางเอกไข่ผู้เพิ่นอยู่หอคำ มาซอยคุณซอยยอขวัญหลานเจ้าเด้อ ศิษย์หมอสักดำลุกมาแต่ผู้น้อย มาซอยคุณซอยยอขวัญหลานเจ้าเด้อ 30 หมอน้อยลุกมาแต่ผู้หลวง มาซอยคุณซอยยอขวัญหลานเจ้าเด้อ 50 หมอกา มาตั้งแต่ผู้หอผู้หง มาซอยคุณซอยยอขวัญหลานเจ้าเด้อ หมอคนนี้หากแม่นหมอหูฮาก คาถาดวงนี้แม่นคาถาแต่เขา แม่นหมอเฒ่าบูฮาน จิบใบยอเพิ่นสิเอามา
ไป ไป ไม่
ขาแล้วก็นั่งรถบ่ได้
โอ้ มันไม่ได้เที่ยวฮ่องกงแล้ว
เอาไข่ไปเลยนี่ เออ เสียไข่ก่อนนี่
ไปก็ยังบ่ได้เสียง
บ่ได้เสียง แล้วก็เรียกเนาะ
ไม่บ่ได้งานที่สากัน
โอ้
โอ้
พ่อแม่พี่ป้าน้าอา ไข่ของนายกฤษดาบุญลอยมื้อนี้ดีบ่ ดี พ่อแม่เฒ่าแก่ขุนกวน ไข่พลทหารกฤษดาบุญลอยมื้อนี้ดีบ่ ดี คันดีก็ไชโยในสาย ไชโย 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 โอ้ อ้าว ออกให้ในบัดนี้ ออกให้มันออกจากเปลือกนั่นล่ะเนาะ ออกจังได๋
เปลือกมันออก คุณแม่ถามเขาอยู่หน้าบ้านเขาตาเขาเตรียมไว้หน้าบ้าน
ปูน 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 อยู่ปูน เขาเตรียมไว้แล้ว
ออกจากมือใดยังลูก
เออ เอาออกแหละ เอาออกละ เอาออกละ เอาฝ่ายกลับขึ้นมานำเนี่ย ฮะ เออ ออกฝ่ายมา เดี๋ยวสิรดน้ำมนต์
ปูน ปูน อยู่รอเฮือนยายล้วนปูน
บอกให้ปอดีๆเด้อใครปอเป็น
เต็มแล้ววะ
ให้จังๆคือพ่อใหญ่พงแต่เนาะ
เอาย่างใดคือว่าเต็ม
มันไปทางนั้น มัน
โอ้ไข่ของยางเต็มยาง
ไข่ยางเต็ม
โอ้ยางดียางดี
ว่าแล้วเขาว่า
ลงแล้ว เออขายมา เต็มดี เต็มใจสิไปทหารอยู่ตัวนี่แม่ มันอยากก็ไปทหารบ่โดนดอก ไปงานไปนักไปงานยังจังอย่าง โอ้เต็มปูรู้เลยว่ะ แข็งเด้อ
ไอ้อีมันปวดไปท้าย เตะบอลไทยท่าน
เออว่าสิปอดไข่เด้อไข่ยางดีไข่บดยางดับเอ้า กินไข่ขวนไข่
ไข่ยางดีไข่ยางดังนี่ว่าดับเลย
ตะออมันอยากได้พอเนาะมันน้ำมันกว่าน้ำน้ำน้ำใส่ลองพ่อบ่
ไข่ยางดีไข่ยางดัง
น้ำก็ไหนก็นี่ก็ได้นะ
บ่เป็นหยังดอกน้อย
มาเลยรถน้ำมนต์เด้อ
ๆเอา
เนาะหันไปทางนู้นแม่ สาธุสาธุสาธุเด้อกันไอ้ขันวิเศษน้ำมนต์อันนี้น้ำมนต์วิเศษมาจากพระอินทราเป็นสั่งลงมาให้ผู้ขาเด่นรถน้ำมนต์ให้ผู้ พ่อแม่พี่ปานาอาลูกหลานอยู่ชุ่มกินเย็นความคิดไว้ไรความไข่ไม่มีเด้อสาธุสาธุปิยันโตโพธิยามูลีสัตยานุสุปัตโนเอวังตวังปิโยโหตุยะสยมังคะเล ปราปิตปันลังเกสีสุปริโภค อลวะคันตุสัพพิปตาสัพพานุภาเวนะ ทีโหตุโหติสัพพมังคลังและคันตุสัพพเทวตามานุภาเวนะ เจริญเจริญ การงาน สัพพสังฆานุภาเวนะ ทีพระวันตุเต เลิศเจริญแล้วบัดนี้
เป็นหลังเจ้า
ฝ่ายจับ เรื่องยังสาร อยู่ที่นี่ ดูให้ได้พระรักษาดูแล
โตได้เป็นของ
ศาสนานี่ละก็
สนาตัวสูงได้ลูกผู้ชาย ลูกผู้ชายแล้วเป็นทหารนะ
สาธุคนทหาร
ขาไปขิงมันพลิกอุ้ยอ่ะ ขาพลิก
ตันใส่ละเบิดแล้ว เออ
ได้จะดัก
เดี๋ยวงานหมู่บ้านมันได้แล้วแกออกไปหาเนาะมันมาจะได้ซ้ำก็ถูกไว้เลย
ว่าใช่เขา
เขาบ่ได้
เขา